สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มทุเรียน หนึ่ง ความนำเนื่องจากทุเรียนเป็นผลไม้ที่ผู้คนส่วนใหญ่รับประทาน และเป็นที่นิยมปลูกในอำเภอทุ่งตะโก และมีรายได้ มีการปลูกได้หลายอย่าง
สอง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้รู้จักวิธีการปลูก และดูแลรักษาต้นทุเรียนสอง
ต้องดูกล้อง
เพื่อศึกษาสายพันธุ์ของต้นทุเรียนที่ผู้คนนิยมรับประทาน สาม เพื่อศึกษาการออกผลของทุเรียนในแต่ละช่วงฤดู
สาม สมมติฐานข้อที่หนึ่ง ทำไมทุเรียนถึงเป็นราชาแห่งผลไม้ ข้อที่สอง ทำยังไงที่จะทำให้ทุเรียนมีผลผลิตดี ข้อที่สาม ทุเรียนในประเทศไทยมีกี่สายพันธุ์อะไรบ้าง ข้อที่สี่ ทุเรียนจะออกผลในช่วงฤดูไหน ข้อที่ห้า ประเทศใดบ้างที่รับซื้อทุเรียนของประเทศไทย
สี่ เนื้อหาความรู้ ทำไมทุเรียนถึงเป็นราชาผลไม้ เพราะทุเรียนเป็นผลไม้ที่คนส่วนใหญ่นิยมรับประทาน สอง ทำยังไงถึงให้ทุเรียนมีผลผลิตดี ต้องการเตรียมดินปลูกทุเรียนในระยะแรก สาม ทุเรียนในประเทศไทยมีกี่สายพันธุ์อะไรบ้าง มีแปดสายพันธุ์ ได้แก่ก้านยาว หมอนทอง ชะนี กระดม หลงลับแล พวงมณี ภูเขาไฟ ทุเรียนบ้าน สี่ ทุเรียนออกผลผลิตดีในช่วงฤดูใด จะออกผลผลิตดีในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหา เป็นการส่งออกตลาดประมาณ เก้า เดือน ห้า ประเทศใดบ้างรับที่รับซื้อทุเรียนจากประเทศไทย ประเทศจีน เพราะประเทศจีนประชากรส่วนใหญ่นิยมรับประทานทุเรียน
ห้า ประโยชน์ที่ได้รับ ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุเรียน ได้ข้อมูล ได้นำข้อมูลมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้เผยแพร่การต่อยอดทุเรียนให้คนในชุมชน ได้เผยแพร่การทำทุเรียนให้มีผลผลิตให้คนในชุมชน ข้อเสนอแนะกลุ่มของข้าพเจ้าอยากให้คนสนใจทุเรียนและนำไปต่อยอด
เราได้เลือกสมมติฐานข้อที่สามนะคะ เพราะพวกเราได้ศึกษาและหาข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้นกำเนิดของทุเรียนส่วนใหญ่นะคะกำเนิดมาจากภาคตะวันออกและภาคใต้ของตอนบนของประเทศไทยค่ะ หนึ่ง ทุเรียนพันหมอนทอง มีรสชาติที่คนส่วนใหญ่นะคะ รับประทานกันและผู้คนส่วนใหญ่นะคะ ปลูกกันมาก แล้วก็มีกลิ่นที่รุนแรงค่ะ สอง ทุเรียนกระดุม ส่วนใหญ่นะคะมาจากจันทบุรีนะคะ มีลักษณะที่กลม
เฮ้ยหัวกายเหยียดเลย
เล็กนะคะ
ทุเรียนพันธุ์ชะนี จะมีสีเนื้อเข้มและเปลือกบางกว่าหมอนทอง สี่ ทุเรียนก้านยาว จะมีลักษณะที่เห็นได้ชัดคือก้านจะยาวกว่าทุเรียนสายพันธุ์อื่น มีลักษณะ ของลูกที่กลมค่ะ
ห้า ทุเรียนภูเขาไฟ ส่วนใหญ่นิยมปลูกในจังหวัดศรีสะเกษเพราะเป็นพื้นที่ที่เป็นดินของภูเขาไฟ หาซื้อได้ยากและมีรสชาติดี หก พันธุ์หลงลับแล นิยมปลูกที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ มีรสชาติหวาน
มณี มีรสชาติมัน ลูกเล็กกลม ปลูกตั้งแต่โซนภาคใต้และภาคตะวันออก ขอบคุณครับ
ทุเรียนบ้านส่วนใหญ่จะปลูกในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย มีรสชาติหวาน มีกลิ่นฉุน ขอบคุณครับ
พวก
พวกเรากลุ่มทุเรียนขอบคุณค่ะ
เรากลุ่มทุเรียนขอบคุณครับ
もしもし。
เดี๋ยวเพื่อนๆยังไม่ทัน
อย่าเพิ่ง
ไอ้ติ๊งติ๊งก่อนติ๊ง
กดเลย
เอาเพิ่งกัน